สวัสดียามเช้าครับวันนี้มาพบกันเป็นกรณีพิเศษ นะครับก่อนที่ผมจะออกเดินทางไปทำงานข้างนอกนะครับ วันนี้มีงานที่ต้องติดต่อราชการแต่เช้านะฮะขณะนี้เวลา 06.21 น.เวลาในประเทศไทย นะครับก็สวัสดีพี่น้องวันนี้วันอะไรพฤหัสที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2563 นะครับผมมาเจอท่านยามเช้าวันนี้ก็อยากจะมาพูดประเด็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แจ้งความดำเนินคดีกับ คุณอัจฉริยะ นะครับกรณีแฉเกี่ยวกับเรื่องการกักตุนหน้ากาก นะครับและ ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรี มีความรู้สึกว่าตัวเองได้รับความเสียหายจากการไลฟ์สด จากการแฉของคุณอัจฉริยะ แล้วก็มีการดำเนินคดีทั้งคดี กฎหมายคอมพิวเตอร์และ ข้อหาหมิ่นประมาทนะครับนะตามที่เป็นข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ท่านก็ ให้สัมภาษณ์ นะครับทั้งที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็ให้สัมภาษณ์ตามวิทยุและสื่อต่างๆมากมาย ว่า นะครับเกี่ยวกับเรื่องการกระทำของนายอัจฉริยะว่าทำให้เขาเสียหายอะไรต่างๆผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า นะ <coughs> การเปิดโปงการทุจริต นะครับเป็นเรื่องที่ดีนะฮะถ้านายอัจฉริยะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตและนำมาเปิดเผยกับประชาชน โดยเฉพาะเป็นข้อมูลการทุจริตของนักการเมือง นะครับหรือว่าสสหรือว่าข้าราชการเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี นะครับการเปิดเผยเรื่องการทุจริตเป็นเรื่องที่ดี เราไม่ต้องกลัวนะครับว่านักการเมืองจะมาแจ้งความจับ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายคอมพิวเตอร์หรือกฎหมายหมิ่นประมาท นะครับเพราะการเปิดเผยเรื่องการทุจริตเนี่ยหรือการแฉเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชน เพียงแต่ว่าการเปิดเผยหรือการ แฉนั้น จะต้องเป็นไปโดยสุจริต มีพยานหลักฐานสนับสนุน นะครับ ว่ามีการกระทำความผิดขึ้นจริงหรือนะครับมีมูลคดี คำว่ามีมูลก็หมายถึงว่าเช่นมีพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุหรืออะไรต่างๆมีอะไรต่างๆพฤติการต่างๆทำให้เข้าใจได้ว่า นักการเมืองมีส่วนร่วมในการทุจริตเกี่ยวกับเรื่องการกักตุนหน้ากาก นะครับ แฉไปเลยครับถ้ามีหลักฐานนะหรือไม่เราก็มี ข้อมูลบางสิ่งบางอย่างทำให้เราเชื่อได้ว่ามีการทุจริตหรือมีการเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับเราสามารถแฉได้เลยไม่มีความผิดตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณอัจฉริยะ สู้ต่อไป เห็นได้ข่าวว่าตอนเช้านี้นายอัจฉริยะก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะครับนะเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบรู้สึกจะช่วงเช้านะฮะ นะครับ ก็อย่างที่เรียนพี่น้องประชาชนนะครับกฎหมายหมิ่นประมาทหรือกฎหมายคอมพิวเตอร์ไม่สามารถปิดปากประชาชนได้ นะครับอย่าไปกลัวครับ ถ้าเราต้องมาแฉ นักการเมืองทุจริตหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่ว่าใครทั้งนั้น อย่ากลัวครับแฉไปเลยครับ ถ้าเราต้องติดคุก <coughs> เพราะการแฉนักการเมืองหรือข้าราชการทุจริตหรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแล้วติดคุกเรายอมครับ นะเพราะว่าอะไรถ้าเราติดคุกเพราะหมิ่นประมาทนักการเมืองหมิ่นประมาทข้าราชการนะครับ นะยอมครับ ประเทศชาติได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์ยิ่งในยุคปัจจุบันที่เรากำลังต่อสู้กับโควิด นะครับเราจำเป็นต้องใช้หน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยที่หายไปนั้น ถ้าทราบว่าไปอยู่ที่ใครใครกักตุนสินค้า ห <coughs> รือใครเกี่ยวข้องกับการส่งออกไปยังต่างประเทศ โดยที่ไม่มีอำนาจตามกฎหมาย <coughs> จนเป็นเหตุให้ประชาชนไม่มีหน้ากากใช้เราควรจะแฉ นะครับนะครับเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากไปถึงคุณอัจฉริยะว่า คุณอัจฉริยะเป็นคนใต้เป็นคนสุราษฎร์ ให้ยึดคำสอนของพุทธทาสภิกขุ นะครับผมเองเป็นศิษย์ของท่านพุทธทาสภิกขุฮะ นะท่านเป็นพระที่เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วโลกไม่ใช่ทั่วประเทศไทย ให้ยึดคำสอนว่า ถ้าวันนี้ทำถูกต้อง พรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแค่นี้ นะ กลับไปถามคุณอัจฉริยะแค่นี้สั้นๆว่าสิ่งที่ทำเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นะเป็นการใส่ร้ายที่ปรึกษารัฐมนตรีหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นเรื่องจริงเดิน <coughs> หน้าต่อ นะครับถ้าไม่ใช่การใส่ร้ายที่ปรึกษารัฐมนตรีเดินหน้าต่อครับ ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด นะครับ นะทำความจริงให้ปรากฏ เพราะว่า ถ้าเราทำถูกต้องพรุ่งนี้เราไม่ต้องกลัวอะไร นะเขาจะแจ้งความเช้ากลางวันเย็นแจ้งทุกวันทุกวันก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับถ้าเราทำถูกต้อง เรามีพยานหลักฐานเรามีข้อมูลเรามีเหตุอันควรเชื่อว่า นะเขาเกี่ยวข้องกับการทุจริตหรือการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ นะเราดำเนินการได้ ไปเร่งรวบรวมพยานหลักฐานและเดินหน้าต่อไปถ้าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นเรื่องถูกต้อง นะแต่ถ้าเป็นเรื่องการกลั่นแกล้งเขาอันนี้ก็ไม่ใช่แล้ว นะครับนะแต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนอย่างคุณอัจฉริยะนั้น นะคงจะไม่ใช่ประเภทที่เขาเรียกอะไร นะ ประเภทอะไรกลั่นแกล้งผู้อื่นผมคิดว่าเท่าที่รู้จักกันมานะเพราะว่าผมรู้จักกับอัจฉริยะมาก็นานพอสมควรผลงานที่ผ่านมานั้น ก็มีหลายเรื่องที่เขาทำสำเร็จ นะเช่น นะทนายบางคนเกี่ยวข้องกับเรื่อง นะมาตรา 100/2 เรื่องคดียาเสพติดเขาก็สามารถดำเนินการจน หาพยานหลักฐาน นะพิสูจน์จนศาลออกหมายจับ ทนายความคนดังกล่าวซึ่งเป็นนักกฎหมาย พี่น้องประชาชนก็สามารถไปสืบค้นจาก Google ได้ นะครับ นะหลายๆคดีที่อัจฉริยะทำสำเร็จ นะ คดีอะไรพีทแผงแตก นะครับจำได้ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรเนี่ยลวงโลกอันนั้นก็ทำจน ศาลมีคำพิพากษาจำคุกหลายๆคดีครับ ทำความจริงให้ปรากฏมาหลายเรื่อง <coughs> นะครับ นะฮะขนาดนักกฎหมายคนดังเจ้าของเพจดังๆหลายคนก็ถูกดำเนินคดีไปเยอะแยะเพราะฉะนั้น ผลงานที่ผ่านมาของคุณอัจฉริยะนั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ นะเป็นกำลังใจให้เสมอแล้วไม่ต้องกลัว นะครับไม่ต้องกลัว นะครับการที่นักการเมืองหรือข้าราชการจะดำเนินคดีหมิ่นประมาทกับคนที่ทำเพื่อประชาชนอย่างอัจฉริยะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ต้องกลัว <coughs> นะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้ที่ปรึกษา รัฐมนตรีแจ้งความดำเนินคดีอัจฉริยะนั้น ส่วนตัวผมเองผมมองว่าอัจฉริยะไม่มีความผิด นะเพราะว่าอัจฉริยะ เขาไม่ได้พูดชัดเจนว่า หมายถึงใครที่ปรึกษารัฐมนตรีคนไหน นะผมว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีคนที่ไปแจ้งความอัจฉริยะนั้นก็ไม่น่าใจร้อนนะครับผมว่าอัจฉริยะไม่ได้พูดถึงท่าน นะและที่ท่านบอกว่าทนายความของท่านนั้นเอาหลายๆคลิปมารวมกันแล้วก็เข้าใจได้ว่าเป็นท่าน ผมว่านะครับ นะ การที่ บุคคลทั่วไปจะเข้าใจว่าเป็นท่านนั้นหมายถึงบุคคลทั่วไป หมายถึงบุคคลทั่วๆไปนะฮะประชาชนทั่วไปไม่ได้หมายถึงคนที่ใกล้ชิดรัฐมนตรีหรือใกล้ชิดที่ปรึกษารัฐมนตรีเข้าใจว่าเป็นท่าน ผมมองว่า เท่าที่ผมฟังไลฟ์สดของคุณอัจฉริยะนะผมว่าเขาไม่ได้กล่าวถึงท่านนะ ไม่ได้ระบุชื่อเลย นะที่ปรึกษารัฐมนตรีก็มีหลายคนท่านก็ไม่น่าจะต้องถึงขนาดต้องแจ้งความส่วนตัวผมนะโดยความเคารพ นะครับนะก็ฝากไว้เป็นนักการเมืองใจต้องกว้าง ต้องยอมโดนด่ายอมติฉินนินทาได้เพราะ นักการเมืองคือผู้แทนของประชาชนเป็นบุคคลสาธารณะ อันไหนไม่ถูกต้องอัจฉริยะ เขาออกมา Facebook Live นะเราก็ชี้แจง ไม่ต้องถึงขนาดต้อง ฟ้องร้องดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะอันนี้ส่วนตัวนะ แต่อัจฉริยะเนี่ยก็ยังดีกว่าไอ้พวกเฟซปลอมเฟซอวตารทั้งหลายนะครับ <coughs> นะตั้งขึ้นมาใช้ชื่อปลอม ตั้ง Facebook ขึ้นมามีคนติดตามจำนวนมากแต่ใช้ชื่อปลอมบางคนตั้งเป็นกลุ่มเป็นกองเชียร์ พรรคพวกตัวเอง แต่ใช้ชื่อปลอม คนพวกนี้คือพวกขยะ สังคมนะ วันๆออกมาแฉมาด่าชาวบ้านเขาไม่ต้องรับผิดชอบ นะใช้ชื่อปลอมเฟซปลอมตัวตนไม่มีไม่รู้มันเป็นใครคนเหล่านี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าภัยสังคมแต่เดี๋ยวนี้ไอ้พวกเฟซปลอม ทั้งหลายนี่ก็จะร่วมมือกับเฟซจริงก็มีทั้งนักข่าวมีทั้งทนายความ มีทั้งพิธีกรในรายการทีวี นะร่วมมือกันอย่างเปิดเผยใครๆก็รู้ว่าไอ้เพจพวกนี้คือเพจอะไร เสร็จแล้วก็ไอ้พวกนักกฎหมายทนายความพวกผู้สื่อข่าวพวกพิธีกรทีวีอยากด่าใครก็ให้ไอ้พวกนี้แหละไอ้เฟซปลอมไปด่าโดยไม่ต้องรับผิดชอบต่อสังคม นะไอ้คนพวกนี้เขาเรียกว่าไอ้พวกขยะสังคม ใช้เฟซปลอมคือไม่ต้องรับผิดชอบอะไรต่อสังคมเลยใครอย่าไปแชร์ข่าวแชร์อะไรพวกนี้มาเพราะคนพวกนี้ไม่ได้มีความรับผิดชอบต่อสังคมมันไม่เหมือนอัจฉริยะ ไม่เหมือนผม อัจฉริยะใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงในการที่จะแฉในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองข้าราชการ อะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเราใช้ เพจจริงชื่อจริงนามสกุลจริงถ้าเราผิดพลาดเราก็ถูกดำเนินคดีกฎหมายคอมพิวเตอร์กฎหมายหมิ่นประมาท เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าไปให้น้ำหนักกับไอ้พวกเฟซปลอมเฟซอวตารตั้งขึ้นมานะครับ ด่าชาวบ้าน นะครับโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย นะครับถ้าคุณอยากจะแฉคุณอยากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆคุณต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงมันถึงจะสมราคา อันนี้ก็ฝากไว้ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อัจฉริยะนะเพราะว่าผมกับอัจฉริยะเป็นเพื่อนกัน นะครับหลายๆคนก็บอกโอ้โหช่วงนี้อัจฉริยะ โดนกรมสอบสวนคดีพิเศษแจ้งความโดนที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์แจ้งความอย่าไปกลัว สู้ต่อไปแฉต่อไป ถ้าเป็นเรื่องจริงมีหลักฐานเอามาแฉเพิ่ม เอามาโพสต์เฟซบุ๊กเหมือนเดิมอย่าไปกลัว นะครับอย่าไปกลัวครับถ้ามันมีเรื่องจริงและการดำเนินคดีกับนักการเมืองมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก ดำเนินคดีกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ระดับอธิบดีมันง่ายที่ไหนล่ะ นะมันยากเพราะคนเหล่านี้มันเป็นอะไรมีอำนาจทางการเมือง นะระดับอธิบดีมันก็มีพรรคมีพวกมีอะไรต่างๆมี connection การที่จะไปหาใบเสร็จ มันยาก แต่ ขุดคุยต่อไป นะขุดคุยต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะหาหลักฐานที่เชื่อมโยงได้แต่มันไม่ต้องถึงขนาดเอาผิดได้ 100% อย่างน้อยๆ ขุดคุยไปเรื่อยๆมันก็อาจจะเจอหลักฐานบางสิ่งบางอย่างที่มันพอมีมูลน่าเชื่อว่า น่าจะเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเพราะการดำเนินคดีกับนักการเมืองหรือข้าราชการระดับอธิบดี โดยเฉพาะคดี กักตุนหน้ากากเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก นะครับมันเป็นเรื่องยาก มันเหมือนการดำเนินคดีกับผู้ค้ายาเสพติดมันต้องมีการล่อซื้อมีการต้องดักฟังโทรศัพท์ นะตรวจสอบเส้นทางเงิน นะครับมันหลายๆอย่างอะนะการเอาผิดนักการเมืองเป็นเรื่องยาก นะขนาดนักการเมืองบางคน นะยืมนาฬิกาเพื่อนตั้ง20กว่าเรือนปปช.ยังตัดสินเลยว่าไม่มีมูล นาฬิกายืมเพื่อนมาคิดดูมันไม่ใช่ง่ายอะนะครับมันไม่ใช่ง่ายในการดำเนินคดีกับพวกนักการเมืองแต่ว่าอัจฉริยะก็ต้องสู้ต่อไป อย่าไปยอมแพ้อย่าไปกลัวมัน สู้ต่อไป ถ้าสิ่งที่เรากำลังแฉเป็นเรื่องจริงนะแต่ถ้าใส่ร้ายก็ไม่ควรทำ นะครับนะเพราะว่าที่ปรึกษาก็พูดทำนองว่าเป็นการใส่ร้ายเป็นการมโนเป็นอะไรต่างๆเป็นการผสมโรงอะไรต่างๆที่ผมติดตามที่ปรึกษารัฐมนตรีให้สัมภาษณ์แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงลุยต่อครับ นะลุยเลยครับเต็มที่อย่าไปกลัว นะแต่ถ้าเป็นเรื่องไม่จริงก็ต้องหยุด นะครับแต่ผมเชื่อว่า คุณอัจฉริยะเนี่ยเขาก็มีต้นทุนทางสังคมมากพอสมควรมีผลงานมายาวนานคงไม่น่าจะเอาเรื่องมาใส่ร้าย ที่ปรึกษารัฐมนตรีผมคิดว่าอย่างนั้นนะเราก็ดูกันต่อไปครับ ตีแผ่ความจริงไป นะถ้าเป็นเรื่องจริงไม่ต้องกลัว นะครับและไม่ต้องกลัวเรื่องกฎหมายหมิ่นประมาทกฎหมายคอมพิวเตอร์มันจะผิดพร้อมกันสองอย่างไม่ได้ ไม่มี <coughs> นะการด่าชาวบ้านต้องชัด ชื่อเชื่อต้องชัด นะครับถ้ามันไม่ชัด นะก็ไม่มีความผิดเพราะมันไม่รู้ว่าคือใคร นะครับถึงแม้ตัวผู้เสียหายจะรู้ว่าหมายถึงใครแต่ นะฮะ คนทั่วไปไม่รู้ นะ ผมยังไม่รู้เลยว่าใครคือที่ปรึกษารัฐมนตรี นะครับ จนวันเมื่อวานนี้ที่ปรึกษารัฐมนตรีเนี่ยออกมาแถลงข่าวผมยังรู้อ๋อคนนี้เหรอที่ปรึกษารัฐมนตรีเป็นอดีตนักข่าว เป็นอดีตโฆษกเป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีผมไม่เคยรู้ ผมว่าคนที่ติดตามข่าวสารอะไรจากคุณอัจฉริยะก็ไม่รู้หรอกที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์คือใครนะครับส่วนตัวผมว่าไม่น่ามีความผิด นะครับ นะ ไม่น่ากลัวอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอัจฉริยะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการกักตุนหน้ากากปุ๊บก็แฉให้เต็มที่ไม่ต้องกลัว ถ้าวันข้างหน้าติดคุกโอ้โห เพราะว่าไปแฉ นะนักการเมืองเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตจนติดคุกโอ้โหผมว่ามันน่า ชื่นชมนะเราติดคุกเพราะ ทำเพื่อชาติทำเพื่อบ้านเมืองอันนี้เป็นเรื่องดีนะแต่ก็ย้ำสุดท้ายก็คือว่า นะต้องมีหลักฐานต้องมีมูลเพียงพอว่าเขาทำผิดแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำผิดที่ปรึกษารัฐมนตรีก็ไม่ควรไปแฉ นะควรจะขอโทษเขานะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ที่กล้าชี้เบาะแส กล้าเปิดโปงคนโกงมันหายาก ทุกวันนี้สังคมมีแต่คนเก่งแต่คนโกงไม่เอา แม้กระทั่งสสก็นะเลือกตั้งมาเสร็จอยู่ฝ่ายค้านสักพักก็ขายตัวไปอยู่รัฐบาลอยู่กับผู้มีอำนาจ ทำอะไรก็ไม่ผิด รอดหมดถ้าย้ายค่ายไปอยู่รัฐบาลมีอำนาจ ทางการเมืองสั่งข้าราชการได้กระบวนการยุติธรรมบางส่วนก่อนถึงศาลก็บิดเบี้ยว นะครับบิดเบี้ยวตั้งแต่ต้นทางของกระบวนการยุติธรรมคดีไปไม่ถึงศาล คนไหนเป็นสสอยู่ฝ่ายรัฐบาลบุกรุกป่าคดีก็ไม่คืบหน้า นะครับจะแจ้งความก็ต้องส่งกฤษฎีกา จะออกหมายก็ต้อง คนพวกนี้ก็ไม่ยอมรับ นะครับ นะหรือสสฝั่งรัฐบาล นะครับศาลพิพากษาจำคุกตั้ง50ปีกับ4ปี นะครับนายไวยพจน์นะครับ เป็นสสพรรครัฐบาลทุกวันนี้ก็ยังจับตัวไม่ได้ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นฝ่ายรัฐบาลทำผิด ก็ไม่สามารถเอาตัวมาลงโทษได้ใครๆก็อยากไปอยู่กับผู้มีอำนาจ นะครับ นะนี่คือปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่ดูแล้วมันยังไม่เป็นธรรม คนไหนมีเส้นเป็นลูกเศรษฐีขับรถชนตำรวจตายจำได้ไหมลูกชายเครื่องดื่มชูกำลังมันก็หนีไปอยู่ต่างประเทศนักการเมืองถ้ารู้ว่าจะติดคุกมันก็หนีอยู่ต่างประเทศ นะครับเพราะฉะนั้น ในยุคปัจจุบันไม่ต้องการคนเก่งแต่ต้องการคนกล้ากล้าออกมาแฉพฤติกรรมต่างๆของนักการเมืองโดยเฉพาะการกักตุนหน้ากาก ประชาชนจะตายกันหมดแล้ว นะยังมีการกักตุนหน้ากากการกักตุนหน้ากากเนี่ยมันทำได้หลายอย่างเช่นการส่งออก อาศัยช่องว่างของกฎหมายอนุมัติอะไรต่างๆนะฮะ ซึ่งอัจฉริยะกำลังแฉเห็นได้ข่าวตอนเช้าวันนี้ก็จะไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับ เพราะว่าการหาประโยชน์จากการปฏิบัติหน้าที่ การแทรกแซงข้าราชการอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับมันเนียน มันหาหลักฐานยาก แต่ถ้าคุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องเจอ มันคงไม่มีใครแล้วครับเป็นนักการเมืองแล้วก็ไปรับเงินสดออกใบเสร็จให้เขาว่าวันนี้กูโกงมาเท่านี้กูได้หัวคิวเท่านี้คงไม่มีหรอกการหาหลักฐานมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ นะให้ใช้พยานแวดล้อมหรือพยานหลักฐานอื่นมาประกอบเพื่อพิสูจน์เจตนาของผู้กระทำความผิด นะครับ นะเป็นกำลังใจให้นักแฉทุกคน ที่ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ นะสู้กันต่อไปครับ พวกเราชาวทนายคลายทุกข์และชาวโซเชียลก็จะให้กำลังใจคุณอัจฉริยะสู้ต่อไปไม่ต้องกลัว เช้านี้ ทนายคลายทุกข์ก็คงมาไลฟ์สดแค่นี้เพื่อให้กำลังใจพรรคพวกเพื่อนฝูง นะ ถูกนักการเมืองแจ้งความดำเนินคดีซึ่ง หายากมากนะ ผมเป็นทนายมา35ปีก็ยังไม่ค่อยเจอนักการเมืองมาแจ้งความจับประชาชนเท่าไหร่ ก็เห็นเคสนี้แหละครับ นะครับก็ หายากอะนะหายากนะครับก็ดูกันต่อไป นะอัจฉริยะพิสูจน์ตัวเองไปในเมื่อเรามาแฉมาอะไรแล้ว เราก็ต้องไปหาหลักฐานหาข้อมูลมานะ สู้กันต่อไป นะครับสู้กันต่อไปนะครับความจริงคือความจริง ครูปรีชากล่าวไว้ พุทธทาสภิกขุกล่าวว่าถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรเพราะนั้นไม่ต้องกลัวถ้าสิ่งที่ทำถูกต้อง นะครับไม่ต้องกลัว ถ้ากลัวมันจะทำให้เราเสื่อมความกลัวทำให้เราเสื่อมทำให้เราปอดแหก สู้ต่อไปเช้านี้สวัสดีครับก็ขอให้ทุกคนทำงานด้วยมีความสุขผมต้องเดินทางไปทำงานแล้วครับ ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญ นะทำตัวให้เคารพกฎหมายเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม นะไม่สร้างความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองนะครับนะเคารพกฎหมายเคารพกติกาของประเทศชาติแค่นี้ นะชีวิตของท่านก็จะมีความสงบ นะครับสวัสดีครับ